สถานการณ์ย่ำแย่ครับคุณผู้ชม <laughs> เปิดมาก็สถานการณ์ย่ำแย่เลยเพราะว่าฟรังโก้ฝั่งนั้นเนี่ยเดินเกมเก่งมากครับเดินเกมเก่งมากๆ โอ้โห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 ผมคุมตัวเองไม่ได้ โอ้โหฟรังโก้อย่างเก่งนะครับ เดินเกมเก่งมาก
Need assistance. Understood.
โอ้โหโอ้ โอ้ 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 เอา เอา โอ้โห อู้ เอ้าดึงโดนด้วยโอ้โห ก็อย่างที่เห็นครับคุณผู้ชมเขาก็จะตายแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ย แต่เขาก็ย้อนกลับมาแล้วก็ทำให้เราตายได้ คือฟรังโก้ฝั่งนั้นเนี่ย โอ้โห เปิดมาก็ฆ่าเลสลี่ของเราตายที่เลนบนนะครับ แล้วก็มาแก๊งตรงนี้ไวมากจนทำแฟนนีเราตาย แล้วก็กลับไปทำผมตายข้างบนอีกนะครับ โอ้โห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 หนึ่งที่โอเค เพื่อ อู้ผมช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยเอ้า เฮ้ย เฮ้ยเอื้อผมโดนจับ เอ้าอะไรเนี่ยเอามือตื้อๆเอ้าตาย เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโดนดึงกลับมา เขาดึงแฟนนีครับคุณผู้ชมฟรังโก้ดึงแฟนนี แฟนนีดึงเชือกออกไปแล้วโดนฟรังโก้ดึงโซ่กลับมา แล้วผมก็มาชนแทงเนี่ยแหละครับ คืออยู่กัน3คนเล็งคนนี้แต่สุดท้ายชนแทงนะครับอ้าว Terrify แอปอ้าวโดนทุกอย่างอ้าว อ๋อ ทั้งลอยทั้ง slow ทั้ง Terrify อ้าว โอ้โห โดนทุกอย่างจริงๆนะครับไม่แทบจะไม่มีอะไรให้ <laughs> ไม่มีพื้นที่ให้แสดงเราว่าเราโดนอะไรไปบ้าง โอ้โห ฟรังโก้ ดึงแม่นมากครับฟรังโก้ทีมนั้นดึงแม่นมาก
Ult is ready.
ขนาดแฟนนีที่กำลังไอ้นี่กำลังดึงเชือกอยู่
Ult is ready.
ยังโดนดึงกลับมาได้ อ่ะผมจะชน MM นะครับ
Back up.
โอเค
You have slain
นึกว่าจะชนโดนฟรังโก้ซะละ นี่
Slain.
แก้แค้นแก้แค้น
Launch attack has slain the turtle.
โอ้โหอยู่ข้างตรงเนี้ย ได้เต่าเฉย ศัตรูขึ้นไปแล้วนะครับเพื่อนๆ อุ้ย เอ้า วิแฟนีโดนดึงเข้าไปในมิติมืดกับศัตรู เอ้า เอาโดนสตัน
Ult is ready.
เฮ้ย เอ้า
Ally has been
อะไรครับเนี่ย โอ้โอ้อ้าวโดนผลักออกมาอ้าว โอ้ อ้าวโอเค เอาที่สบายใจเลยนะ เอ้าเมื่อกี้จะตายอยู่แล้วเอ้าตอนนี้เลือดเต็ม เอ้า
Turret has been destroyed.
อันนี้เหรอ
Your team destroyed.
<laughs>
Our turret is under attack.
เฮ้ย
Launch attack. Launch attack. Okay. You have slain an enemy.
เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้าผมสตันอะไรเนี่ยเอ้า
Our turret is under attack.
โอ้โหกอดไลท์เอ้า เฮ้ย โอ้โหไวพุ่งไปนู่นแล้วครับผมนี่แน่
Killing spree. Ally has been slain.
<laughs> โอ้โหดึงโดน 100% เอ้ยผมโดนอะไรเนี่ยเอ้าขยับไม่ได้เอ้าโดนสตัน เอ้าเอ้า
Been slain. Mega kill!
โอ้ CC ฝั่งนั้นนี่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เนี่ยคนนี้ก็ CC เก่งฟรังโก้ก็ CC
An enemy has been slain.
เมจฝั่งนั้นก็ CC นะครับ
The enemy has slain the turtle.
โอเคชนคนนี้แหละ คนที่ผมอยากชนที่สุดเลยสุดๆไปเลย ผมขอกด execute หนึ่งทีหน่อยนะ ขอหนึ่งทีได้ไหม
Ally has been slain.
ขอหนึ่งทีได้ไหมหนึ่งทีเถอะ
Enemy double kill.
ขอแค่หนึ่งทีได้ไหม ฮะ
Enemy triple kill. You have slain an enemy.
โอ้ โห
Our turret has been destroyed.
เอ้าสตันเอ้าเอ้าเดินไม่ได้เอ้าเอ้า
You have been slain. Your team destroyed a turret. Our turret is under attack. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. You have slain an enemy. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Killing spree.
โอ้
Shut down. Our turret is under attack.
โอ้โห
Our turret
ทำได้ยังไง
is under attack.
ทั้งแก๊งเก่ง ทั้งดันเก่ง หนีก็เก่ง นี่มันเก่งทุกอย่างเลยนะเนี่ย เอาตัวรอดเก่ง
Ult is ready. Request backup.
โอ้โห ผมว่าโอเดตตาย เชื่อไหมครับผมว่าโอเดตตาย
An
อุ้ย
attack. Slain.
โอเค
Ally has been slain.
ตายอยู่ดี โอ้โหแทบไม่มี damage อะไรเลย เอ้า เฮ้ยผมติดอะไรไม่รู้เฮ้ยเอ้า เอ้า เอ้า
Enemy rampage.
โอ้โหผมตายไป 7แล้วครับ
Our inhibitor turret is under attack.
โอ้โห
Enemy unstoppable!
โหหยินฆ่าไป12แล้ว โอ้โห เนี่ยนะครับ ฝั่งโน้นเขามี2แท้งที่ผมไม่อยากชน ยิงได้ไหมเนี่ย แต่เขาน่าจะล่อนะครับ อยู่ในป่าอีกน่าจะเพียบเลย โอ้โห โอ้โห ลงมาละ ลงมาละ โอ้โห โอ้โห
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack. Your team destroyed a turret.
20 วิ
Ult is not ready.
เพื่อ ไปกันบ้านก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อความชัวร์
Our inhibitor turret is under attack.
อุ้ย โอ้โห โอ้โห โดนเข้าไปจับแล้วก็ตายนิ่มๆ
Ally has been
สตัน ขอสตันหน่อย อ้าว
unstoppable!
โอ้โห ไม่ตาย หนีได้เฉย
Double kill. Ally has been slain. Our inhibitor turret is under attack.
เอา เอา
Initiate retreat.
เอา เอา <laughs> เอาสตัน เอาน็อกแบ็ก
Ult is not ready.
เอา โอเค เอาให้เต็มที่ เอาที่สบายใจ
Our inhibitor turret is under attack.
เป็นการต้อนรับการกลับมาที่อบอุ่นเหลือเกิน มี2แท้งที่
You have slain an enemy.
ผมไม่อยากจะชนฟรังโก้กับคนเนี้ยนะครับเนี่ยคนเนี้ย
Launch attack.
ชื่ออะไรเนี่ยตรงกลางเนี่ยเฟดรินเนี่ย
Ult is not ready.
โอ้โหเพื่อนเราเอาได้ด้วยโอเคโอ้เก่ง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 
Ally has been slain.
อ้าว
An enemy has been slain.
อ๋อดึงโดนเฉยอ่ะ พยายามหลบเต็มที่แล้ว ลอดโอเค
Ally has slain Lord.
เฮ้ยทำไมเลือดผมเหลือแค่นี้ เอ้าเอา stun เอา stun เอา slow เอา terrify
Have been slain.
คือไม่ต้องให้ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย ต่อเนื่องกันขนาดนี้เนี่ย ทั้ง stun ทั้ง slow ทั้ง terrify โดนต่อเนื่องกันเลยนะครับ ไม่ได้ควบคุมตัวเองเลย
Legendary.
เหมือนเราวิ่งเข้าไปแล้วก็ปล่อยวางมือถือเลยประมาณนั้นนะครับไม่ต้องทำอะไร <laughs> ไม่ต่างกัน
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
มันเลี้ยวยากนะครับเลี้ยวยากอยู่ เอื้อทอน เอ้ามีเกิดใหม่ได้อีก <laughs> เอื้อ
Ally has been slain.
โอ้โห
Ally has been slain.
ตาย โอเค ดักหน้าเรียบร้อย โอ้ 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 โอ้
Thank you.
ขอบคุณแฟนนี้มากเลยนะครับเมื่อกี้มาช่วยเราได้ทันเวลาพอดี
Legendary.
โอ้โห ดีนะไม่ยืนรีคอร์ตรงกลางไม่งั้นนี่ตายแน่นอน เอาอันนี้แล้วกันนะครับ กัน เมดฝั่งนั้น โอ้มอสคอปอยู่บน
Initiate retreat.
เพื่อคลิป เอาชนใครเนี่ย เขาอยู่ในป่ายังอุตส่าห์ไปชนเขา ตัวที่ไม่อยากชนเนี่ยอยู่ในป่ายังชนได้นะ <laughs> โอ้โห เอ้าโดนท้อน
Legendary.
ตัวที่ไม่อยากชนเนี่ยอยู่ในป่ายังไปตามไปชนเขา <laughs> โอ้โห
Your team destroyed a turret.
เกลียดอะไรยิ่งเจออย่างนั้นใช่ไหมครับเนี่ย
Your team destroyed.
โอ้โหขอบคุณแฟนนี ขอบคุณเดียรอด ขอบคุณโอเดต
Victory!
ขอบคุณเลสลี่ โอ้โหเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลย สุดยอดจริงๆนะครับ เอ้า <laughs> อะไรอะลี MM 88คือ <laughs> ยังไงเอ่ย เขาจะหมายถึงใคร <laughs> จะหมายถึงมอสคอฟหรือเปล่า โอเคไม่เป็นไรนะครับ เอ้า แฟนนี่ low skill MVP เขาไม่ low skill นะเขา the แบกของทีมเราเลยนะ แหม โอเคก็คลิปนี้ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับคุณผู้ชมมันเล่นไม่ค่อยออกจริงๆครับ ฝั่งนู้นเนี่ยมี CC เยอะเกินไป CC ก็คือ Crowd Control นะครับก็คือฟรังโก้เนี่ยมีทั้ง skill ดึงแล้วก็จับตบนะครับ ก็คือระหว่างที่เราโดนดึงแล้วก็โดนจับตบเนี่ยเราวางมือถือได้เลยเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้นะครับ ในขณะที่มอสคอปเนี่ยคนที่2เนี่ย ก็มี skill ปาเราจน stun นะครับพอ stun ปุ๊บก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันก็หยุดยืนนิ่งไปยาวๆ โดน knockback นะครับ ในขณะที่ยินเนี่ยคนตรงกลางเนี่ยก็เหมือนกันนะครับที่ได้ MVP ทางขวามือเนี่ย ก็จบเลยเพราะว่าเขาพาเราเข้าไปมิติลึกลับสู้กันเดี่ยวๆเนี่ยยังไงเราก็แพ้เขาอยู่ดีนะครับ ทั้ง stun ทั้งอะไรโอ้โห CC หนักเลยครับคนนี้ ส่วนคนที่ 4 ก็ CC หนักเข้าไปอีกนะครับเฟดรินคนนี้เพราะว่าเวลาเราสู้กันกับเฟดริน1-1เนี่ย จะโดน taunt ด้วยนะครับโดน taunt ทำให้เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ได้แค่โจมตีปกติ ซึ่ง เราก็ควบคุมตัวเองไม่ได้อยู่ดีนะครับ ส่วนคนข้างล่างสุดเนี่ยก็โดน CC อีกแล้วนะครับก็เป็น CC หนักอีกตัวหนึ่งก็คือ คนนี้นะครับ ชื่ออะไรนะฮีโร่คนนี้ ชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับคุณผู้ชม mage ล่างขวาคนนี้นะครับ Inspire X คนนี้นะครับ ซึ่ง skill ของเขาเนี่ยทำให้เราติด fear นะครับหวาดกลัวทำให้เราคุมตัวเองไม่ได้อีกเหมือนกัน สรุปคือทั้ง 5 คนทางขวามือเนี่ย CC ทุกตัวนะครับแล้ว CC หนักด้วยดังนั้นเวลาที่เราเข้าไปปุ๊บเนี่ย วางมือถือได้เลย ยาวๆนะครับยิ่งเวลาเจอ2คนขึ้นไป3คนขึ้นไปเนี่ย CC ยาวเลยครับแบบต่อเนื่องแบบ combo เลย โดนทั้ง slow โดนทั้ง stun โดนทั้ง ติด fear นะครับติด terrify ติดโอ้โหหลายอย่างมาก เป็นแมตช์ที่ไม่ไหวจริงครับคุณผู้ชมมัน เกินไป เกินไปจริงๆ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่อุตส่าห์ให้ เกียรติติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจเสมอมานะครับแล้วก็ขออภัยสำหรับทั้ง EP ก่อนๆหน้านี้แล้วก็ EP นี้นะครับที่ผมอาจจะยังไม่เต็มร้อยเพราะว่าผมห่างหายจากการ มาลงแรงค์มาเล่น mlbb เพื่อบันทึกแบบนี้เนี่ยค่อนข้างนานนะครับน่าจะเกือบ2สัปดาห์ได้เลยเพราะว่า อย่างที่ผมแจ้งคุณผู้ชมไปทุกๆครั้งนะครับว่าผมมีเวลา ที่จะมาลงแรงค์แบบนี้เนี่ยที่จะบันทึกเกม ไว้เป็นประสบการณ์ลงช่องKaPaToiเนี่ย ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็สัปดาห์ละครั้งนะครับอย่างมาก หรือบางสัปดาห์ถ้าติดธุระเนี่ยก็ต้องเว้นไปอีกสัปดาห์หนึ่งเลยก็เกือบ2สัปดาห์นะครับ ทำให้ฝีมือมัน ตกบ้างนะครับไม่ลงล็อกลงรอยบ้างก็ต้องกราบขออภัยนะครับแต่ว่า ก็ต้อง ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่อุตส่าห์เข้าใจเจตนารมณ์ของช่องKaPaToiนะครับก็คือว่าช่องนี้เนี่ยผมตั้งใจอยากจะลง เกมต่างๆไว้เพื่อเป็นบันทึกความทรงจำของKaPaToiนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่ เล่นเกมเดียวกันนะครับที่มีความชอบคล้ายคลึงกันนะครับก็จะได้มาบันทึกเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตไว้ ว่าในช่วงหนึ่งๆเนี่ยเราเคยมี ความสุขเราเคยมี ความเพลิดเพลินได้สนุกเฮฮากับเพื่อนๆนะครับได้มีความทรงจำเหล่านี้บันทึกไว้ ก็ให้ช่องKaPaToiเป็นอีกหนึ่งช่องที่จะบันทึกความทรงจำของ เราทุกคนไปด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ EP หน้า ส่วนจะเป็นฮีโร่อะไร จะเป็นโหมดอะไร แล้วก็ชะตากรรมของผมจะย่ำแย่สักแค่ไหนก็ฝากติดตามให้กำลังใจ ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆชาวไทยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆชาวสปปลาว ชาวเมียนมา ชาวแคนโบเดีย ทุกๆคนเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ที่อุตส่าห์ให้เกียรติติดตาม รับชมตลอดมานะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับ ไปแล้วรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ